ฟีโน่ ร้อย สิบห้า ไอ มี รหัส โชว์ เครื่องยนต์ติดปกตินะครับ เครื่องยนต์ติดปกติ ลองนับรหัสนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง รหัสสี่สิบสองนะครับ ฟีโน่ร้อยสิบห้า ไอ รหัส โชว์ที่ สี่สิบสอง ลองมาดูว่า เป็นที่สายไมค์ขาดไหม นี่นะครับ สายไมค์ขาดจริงๆครับ ถ้าสายไมค์ขาด ก็จะ จะเป็นยามาฮ่า ก็จะขึ้นรหัส โชว์ กระปุกใช้ได้ไหม กระปุกเฟืองไม้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการ ใส่สายไมค์เข้าไป ดูซิว่า ไฟ ที่โชว์อยู่จะหายไปไหม หาสายไมค์ของ ยามาฮ่า ฟีโน่ร้อยสิบห้า ไอ ไม่มีนะครับแถวพิจิตร ก็จะใช้เป็นสายไมค์ของ ฟีโน่ดีทแทนนะครับ ผมใส่สายเข้าไปแล้วนะครับ ต้องถอดแบบนี้แล้วก็ถอดน็อต เป็น เป็นน็อตดอกจันอยู่ตรงนี้นะครับสองตัว ถอดออกมาแล้วก็หงายขึ้นไปถึงจะใส่ได้ง่ายนะครับแล้วก็เปิดฝาจานฉายออก ก็มีน็อตหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตัวนี้ห้าหกตัว เปิดจานฉายออกมาแล้วก็ ถอด น็อต เป็นดอกจันนะครับสองตัว วัดสาย เก่า กับสายของฟีโน่ดีสอันนี้เอาของใหม่นะครับที่ไม่ขาด อันนี้ขาดนะครับอันนี้ขาดตรงนี้ เท่ากันนะครับ เท่ากันเดี๋ยวลองใส่ดู ลองหมุนดู เข็มไม้กระดิกแล้วนะครับ เสียบสายเข้าไปเลย ครับใส่สายไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ เรายังไม่ได้ ดับไฟนะครับ มานับรหัสใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เป็น กระพริบยาวสี่ครั้งก็สี่สิบกระพริบสั้นสองครั้งเป็นสี่สิบสอง เปิดสวิตช์ หมุนล้อ หมุนล้อ ดับสวิตช์ เปิดใหม่ ใส่สายไม้ แล้ว เปิดสวิตช์ หมุนล้อ หมุนล้อให้ ไมค์ขึ้น แล้วก็ดับสวิตช์เปิดใหม่ไฟดับแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม